สวัสดีครับ วันนี้ผมจะนำพระเครื่อง รุ่นพระนวกะปี 2522 มาทักทายกันนะครับ รุ่นนี้ถือเป็นหลวงพ่อโบสถ์น้อยอีกรุ่นหนึ่งที่ ยังไม่เก่ามากครับ แต่ว่า จำนวนการสร้างเนี่ยน้อย อย่างองค์สีดำ นี่ครับ องค์สีดำนี่เป็น เนื้อผงใบลานครับ สร้างแค่ 200 องค์ นี่ครับ ด้านหลังจะเป็นตัวย่อของวัด คือตัวอล ครับ บางคนเข้าใจผิดว่า พระรุ่นนี้เนี่ยสร้างปี 2518 เนี่ยเข้าใจผิดนะครับ เพราะว่า พอคนเห็นอลปั๊บเนี่ย ก็เข้าใจว่าสร้างพร้อมกับ เหรียญรุ่น 2 ที่ต่ออล ไม่ใช่นะครับ รุ่นนี้เป็นพระนวกะ ปี 22 สร้างน้อยครับ นี่อันนี้ องค์นี้สีขาว สีขาวนี่ก็ สร้าง 250 องค์ อันนี้คือ1ใน 250 ด้านหลัง เป็นสัญลักษณ์อล เหมือนกัน ส่วนอีกสีหนึ่งก็คือ สีขาวปนเหลืองเนี่ยของผมเนี่ยยังไม่ได้มา กำลังหาอยู่เหมือนกัน สีขาวปนเหลืองเนี่ยสร้างแค่ 50 องค์ ส่วน คือรวมทั้งหมดเนี่ยคือสร้างแค่ 500 องค์ พระเครื่องรุ่นนี้เนี่ยเป็นซุ้มเรือนแก้วพิมพ์ใหญ่นะ แล้วก็ ทางวัดเนี่ยนำไปให้หลวงปู่ สุดวัดกาหลงจังหวัดสมุทรสาครปลุกเสกด้วยนะ สมัยนั้น ครับ ทักทายกันแค่นี้นะครับ ช่วงนี้ก็ต้องระวังตัวกันเนาะ เชื้อโรค มันแรงแล้วมันก็ติดง่าย ไม่รู้จะทำยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วกันนะครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ทักทายกันแค่นี้นะครับ แก้เหงา ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะนำรุ่นอื่นของหลวงพ่อโบสถ์น้อยหรือพระสายวัดอมรินทร์เนี่ยมาลงกันให้ชมเรื่อยๆ ครับ สวัสดีครับ